กุมารดูดลก
โอ้ ต้องบอกว่า กุมารดูดลก ก็คือคุณอยู่เฉยๆอ่ะ ก็ มีกินอ่ะ อ่าดังนั้นน่ะศาสตร์กุมารดูดลกคือว่าให้คุณเล่นการพนันกับใครคุณจะกินเขาหมด
ใช่ หลักแสนยุคต้น
อ่าคุณจะไปทำธุรกิจ ในกลุ่มสิบคนน่ะคุณก็จะประสบความสำเร็จหมด
ไม่ต้องทำกินก็รวย
อ่าเหนื่อยน้อยกว่า ได้นะโชคลาภมากกว่า แล้วตำราเนี้ยก็ ก็ถ้าเป็นสายพ่อแช่มก็ไม่มีใครเรียนได้นะ
ไม่มีพี่ไม่มีใครได้
อ่าก็ไม่มีใครเรียนนะ ได้ได้วิชากุมารทองได้วิชาผงพายแต่กุมารดูดลกก็แปลกนะไม่ไม่มีคนสืบทอด
เนื้อเหมือนพ่อทาปะเนียงแตกรุ่นแรกเลย
ครับเพราะว่า อันเนี้ยไม่แปลกใจหรอกครับทำไมจึงเห็นองค์เดียวในวงการ
อืมโอ้โห
เพราะว่า ปั้นหุ่นเทียนทีละองค์
อืม
อ่าปั้นทีละองค์ นะถ้าเกิดว่าพระรอ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนี่ยปั้นทีละองค์ไม่มีเหมือนกันหรอกไม่มีตะเข็บแบบป่ะ
อ่าใช่พี่
อ่าแต่ถ้าพระที่จะต้องมีพิมพ์หน้าพิมพ์หลัง
มีเบาประกบ
อ่าให้เหมือนกันก็จะมีเป็นเบ้าประกบ
อืมสวยเข้มองนี้ พระปิตาหลวงปู่ผู้วัดนอกไหมครับ องค์ไหนเอ่ยพิทักษ์ชาญ
อ่านะครับ ก็ เพื่อนๆนึกภาพออกใช่ไหม
อ่า
ว่าถ้าเป็นพระยุคหลังอ่ะเขาจะมีตะเข็บ
อ่าใช่ โอ้โห
อ่าแต่ถ้าปั้นทีละองค์อ่ะ จะไม่มีเหมือนกัน
อ่าโอ้โห
อ่านี่ดังนั้นองค์เนี้ยจะมีองค์เดียวไม่แปลกเพราะเป็นงานปั้นทีละองค์
อืมโอ้โห ยันใกล้ทับกันเป็นเส้นขนมจีนแล้ว
เผลอๆจะเป็นองค์ครูด้วย
สุดจริงพี่ลำใหญ่โอ้โหสวย เนื้อพ่อทาปะเนียงแตกเนื้อบางคานสเต็ปนี้
เอาว่าเนี่ย แบบนี้คือสะใจในการเก็บนะ
โลหะร้อยปีต้องแบบนี้
อ่าอันนี้คืองานปั้นปั้นแปะปั้นเส้นยันเนี่ยอย่างเงี้ยมีองค์เดียว
สุดๆพี่องค์นี้สุด
มีองค์เดียวแล้วแท้ยังไงแท้คือเก่าไง ถ้ามีองค์เดียวแล้วใหม่อ่ะมันก็มันก็ยุคใหม่ถ้ามีองค์เดียวแล้วเนื้อเก่านั้นนั่นคือโอ้โหให้คุณไปเอาแบบ เบ้าประกบมานะร้อยองค์ก็ไม่เท่าแบบนี้ เผลอๆองค์นี้เป็นองค์ครูด้วย
อาจารย์ท่านคือพ่อทาพเนียงแตกเอออ่านผิด ว่ากัน
โอ้นี่แล้วเวลาเขาปั้นเนี่ยอันเนี้ยเขาต้องแต่งหุ่นเทียนนะ
อ่า
แต่งแต่งหุ่นเทียนทีละองค์แล้วถึงจะหุ้มดินแล้วเผาออกแล้วก็เทอันนี้มีองค์เดียว
พ่อแดงวัดเข้าบันไดอีกยังไปเลี้ยงหวยท่านเลยครับพ่อแชมป์ตากล้อง
นี่
สุดยอดแล้วองค์นี้อ่า
คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่ากุมารพ่อแชมป์เนี่ยคือองค์หลักแสนหมด แต่องค์นี้นี่คือเป็นองค์ดาราอยู่ในช่อง
เขาให้สามหมื่นแล้วผมขอให้สี่หมื่นได้ไหมครับอาจารย์ยอมไหม
อ่าเป็นองค์ดาราอยู่ในช่อง
อ่า
นี่
โอ้
แล้วก็ต้องย้ำว่าอย่างเงี้ยมีองค์เดียว เพราะเป็นงานปั้นแปะไม่มีตะเข็บ
พี่ก็ขอสี่หมื่นได้ไหมครับพี่พี่สุภโชคเอ้ยพี่สุภ
ใครที่ชอบเล่นการพนันนะให้คุณเอาไปใช้เลยนั่งเล่นกันอยู่ทั้งวงเนี่ยคนที่ใช้กุมารดุลกก็จะกินอยู่คนเดียว
ใช่โอ้พี่
เขาจึงยอมจ่ายเป็นแสนๆเพื่อให้ได้กุมารดุลกพ่อแจ้มแท้ๆไง อ่ะนี่
กุมารดูดลกอันดับหนึ่งเมืองไทย
สองนาที
สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดิน
และอันเนี้ยเป็นองค์เดียวเลยที่ปั้นแปะ
มาแล้วครับเปิดแรกสองหมื่นบาทเวลาเดินแล้ว
ไอ้น้องแบงค์ดูแลแหละผมเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง
มาที่สองหมื่นบาทครับเปิดแรกครับ มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นบาทแล้ว โอ้โหพี่กุมารดูดลกพ่อแชมป์ตากล้องนี่อาจารย์พ่อเตคงทอง อาจารย์พ่อเตคงทองพี่โอ้โห มาที่สี่หมื่นบาทครับราคาสุดท้ายครับห้าสิบแปดวินาทีสุดท้ายมาที่สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสองพันบาทแล้วอยู่ที่สี่หมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้ายครับโหพี่ต้องบอกว่าโคตรสุดองค์นี้โคตรสุดพี่แล้วสวยด้วย นี่กุมารดูดลกอันดับหนึ่งพี่
แบบนี้มีองค์เดียว
มาที่สี่หมื่นสองพันบาทครับราคาสุดท้าย
การที่คุณได้องค์นี้ไปเนี่ยคือมีองค์เดียวไม่มีองค์ที่สองเพราะเป็นงานปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ครับ
โอ้โห อยู่ที่สี่หมื่นสองพันห้าร้อยนะครับราคาสุดท้ายพี่
งานที่ปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ นี่หลักแสนแต่ราคาคุณใส่เนี่ยของที่ใช้ดีจริงๆอ่ะ
โอ้โห
ทำไมเขาจึงยอมจ่ายกันแพงๆเพื่อให้ได้นะกุมารดูดลกพ่อแช่มแท้ๆแล้วไม่ใช่ว่าจะเจอกุมารดูดลกพ่อแช่มง่ายๆในตอนนี้เพราะคนที่เขาเสี่ยงโชคเขาเอาไปใช้กันจนหมด องค์นี้นี่คือนะใครมีไว้นี่ ให้หาองค์ที่สองอะไม่มีเพราะเป็นงานปั้นทีละองค์
มาที่สี่สามมาที่สี่หมื่นสามพันสองร้อยมาที่สี่หมื่นสามพันห้าร้อยบาทครับราคาสุดท้ายดูดเงินดูดทองอยู่ที่สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
ถ้าสายกุมารนี่
โอ้พี่มาที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับเจ้าของมีได้แค่หนึ่งเดียว
ใช่เพราะอันเนี้ยปั้นแปะคือยุคปั้นแปะได้ต้องเป็นยุคแรกที่สุดของท่านแล้ว
อยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมชอบนะหายากสุดๆ
ไป ของ ครับแบบนี้เป็นแสนอยู่ที่สี่หมื่นสี่พันบาทครับราคาสุดท้ายมาที่สี่หมื่นสี่พันบาทแล้วปิด ไปแล้วโอ้โห
เหนือเชื่อนะ
อืม
ถ้าต้องถือว่านะปัจจุบันเนี่ยถ้าใส่กับราคาเนี้ยคนที่ยังเข้าไม่ถึงกุมารเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อืม
มีเยอะนะ
ใช่ ปิดไปที่โอ้โห
ผมต้องยอมเขียนราคาใส่มือแล้วล่ะ
พี่พรเปาเรศนะครับ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
พี่บอลมาเลศ
โอ้โห
มาด้วยรายการนี้
มาด้วยครับรายการนี้ ใครได้ไปถูกหวยแน่
ถือว่าถือว่าคนยังเข้าไม่ถึงกุมารดูดลกเบอร์หนึ่งเมืองไทยเยอะนะ
ใช่